สวัสดีนะครับเช้านี้กับอ้อเต็มร้อยนะครับก็เช้ากันนะครับมาชม บรรยากาศ นะครับ ของความบรรลุงพลังนะครับที่ยัง เก็บไม่เสร็จนะครับ ก็พอดีมีงานตัวอื่นเข้ามานะครับก็เลยไปทำก่อนครับ เดี๋ยววันนี้ช่วงบ่ายๆเย็นนะครับก็จะมาสะสาง ให้มันเกลี้ยงไว้ทีนะครับต้นไม้นะครับ ให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นเชอร์รี่นะครับกำลังออกดอกนะครับ ลูก กำลังออกดอกออกลูกนะครับ อร่อยนะครับเชอร์รี่ ดอกก็สวยนะครับ ดอกเต็มนะครับ อาจารย์เขาก็เอา ธาตุอาหารมาใส่ให้มันนะครับก็เป็นพวกถ่านนะครับแล้วก็ เป็นขี้ไส้เดือนนะครับ เอามาใส่ให้นะครับ จากที่เฉาๆอยู่นะครับก็กลับมาเบ่งบาน ออกดอกเพียบนะครับ ตรงนี้ที่แรกก็เป็นหญ้า รกมานะครับ ตอนนี้ก็กำลังไล่ปรับที่อยู่นะครับ นี่ก็เป็นด้านหลังนะครับ ตอนนี้ก็จะพยายามทำคลิปนะครับเดี๋ยว ก็จะมาไล่เรียงนะครับ ให้มันค่อยๆสะอาดไปทีละด้านตรงนี้ก็เป็นป่าทึบนะครับเดี๋ยวก็ จะต้องมาปรับนะครับ อันนี้ก็ ต้นมะนาวนะครับจากต้นแรกก็ตรงนี้เป็นป่าหมดแล้วผมก็ เข้าถางเก็บหมดแล้วนะครับ ค่อยๆเก็บมาจนขึ้นเป็นสแลมไปได้แล้วนะครับแล้วก็นี่ ต้นมะนาวจากที่ หญ้าคุมหมด พึบหมดนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มผลิดอกออกใบนะครับ แตกใบ อาจารย์ก็มา ตอนไว้นะครับจะขยายพันธุ์นะครับ นี่นะครับ ตอนมันได้กิ่งกันนะครับ ลูกก็มีนะครับ เราก็คอยติดตามกันชมกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็ จะปรับให้หมดนะครับแถวนี้ให้เกลี้ยงนะครับ ให้เห็นสภาพพื้นจริงนะครับแล้วก็ มีบ่อ ซีเมนต์นะครับ เดี๋ยวก็จะมาปรับปลูกต้นไม้ใหม่นะฮะ แถวนี้ก็รกรุงรังบ้านกันหมดหมดแล้วครับ เดี๋ยวจะค่อยๆสะสางออก ให้กับเขานะครับ นี่เป็นต้นบอนสเตลล่านะครับที่อาจารย์เพาะไว้ กำลังสวย เรามา เขย่าน้ำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกันนะครับ น้ำจุลินทรีย์นี่ต้องเขย่าทุกวันนะครับ เพื่อกระตุ้นนะครับ หายครับ
เราเก็บขยะไปทิ้งก่อนเลยไป เนี่ย ขยะมันสะอาดมัน ดูดีแล้ว ขายได้ก็แยกออกมา
เป็นหรือยัง ว่า มันแดงกว่าเดิมไหม
อืม เอ้ยเพิ่งทำ
ว่าเท่าเดิม
เพิ่งทำมันจะแดงอะไรไวขนาดนั้น ของเก่ามันก็แดงอะ
เก็บแล้วเก็บแล้วขยะ น้ำสูงน้ำเสียนี่ซ่อมแล้ว
นะครับก็นี่นะครับเช้ามาก็ ทำมาเขย่าถ้าเป็นไปได้วันหนึ่งก็เขย่าสามรอบก็ยิ่งดีนะครับ กระตุ้นเขาจะได้เป็นไวๆนะครับนะ ก็ใช้ได้ก็ ที่ตามดูใน YouTube ก็อยู่ที่สิบห้าวันนะครับ น้ำถึงจะแดงนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็มาลองติดตามดูนะครับอันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับ ก็สีน้ำก็ออกนวลๆหน่อยนะ เพราะว่านี้เราใช้หัวเชื้อเลยนะครับมันก็จะไวขึ้นหน่อย ถ้าไม่ใช่หัวเชื้อนี่ก็นั่นแหละครับสิบห้าวันนะครับ ถ้าเป็นก็คือจะเริ่มแดงนะครับ แต่อันนี้น่าจะเป็นไวนะครับเพราะว่าเราใช้หัวเชื้อก็เติมเข้าไป นะครับ เพิ่มปริมาณให้มันเยอะๆครับก็สามารถเอาไปใช้สอย กับสวนผักสวนครัวได้นะครับเอาไปย่อยสลาย เอาไปทำน้ำหมักได้นะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับถ้าดูแล้วมีสาระ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอ้อเต็มร้อยด้วยนะครับขอบคุณครับ